สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ฮะเทรนด์ผมค่อนข้างหลากหลายเอาจริงๆแล้วนะฮะอย่าง ที่ผ่านมาตั้งแต่มกราเนี่ยถึงถึงเนี่ยเมษาเนี่ยฮะก็เป็นสีส้มก็ยังมาอยู่มีสีแดงบ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ผู้หญิงก็เกิดการซอยสั้นมากขึ้นเพราะช่วงนี้ประเทศไทยค่อนข้างร้อนพี่ว่าเทรนด์ตัดผมสั้นของผู้หญิงก็กำลังกลับมาเหมือนกันครับพี่รู้สึกว่าการที่มีผมที่สวยอะครับแล้วก็สุขภาพดีแล้วก็มีการ styling อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้หลายๆเทคโนโลยีมันช่วยเราได้มากขึ้นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราสระผมเสร็จเรามีการใส่อ่า oil leave in conditioner หรือว่า whatever ก็ตามซึ่งทำให้มันดูแลทรงผมให้สุขภาพดีเนี่ย
สาวๆนะคะที่กังวลนะคะในเรื่องของการว่าเออใช้สีผมอะไรยังไงต้องบอกก่อนนะคะว่าอย่างของ Lolane เนี่ยบอกเลยว่ายืนหนึ่งในเอเชียนะคะเป็นสีผมที่คัดสรรมาแล้วสำหรับสาวเอเชียอย่างพวกเรานะคะดังนั้นเนี่ยทุกสีค่ะเหมาะกับสาวเอเชียอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะเลือกสีไหนนะคะแต่อย่างที่แม่บอกเลยนะคะยืนหนึ่งในใจของแม่แม่ยังให้เบอร์ สิบแปด เบอร์ ยี่สิบสามนะคะแล้วก็เบอร์ สิบ อยู่นะคะดังนั้นก็ลองไปเลือกดูได้ค่ะเสริมความมั่นใจได้แน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าแบบเขาเรียกอะไรบางครั้งทำสีผมเดิมๆมันก็เบื่อเนาะดังนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนสีได้ตลอดเวลาที่สำคัญนะคะของ Lolane เรามีผลิตภัณฑ์นะคะนอกจากทำสีแล้วปุ๊บเนี่ยเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมด้วยให้ผมแบบสวยมีน้ำหนักด้วยดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องผมเสียค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่วันนี้ Lolane เข้ามาให้ความรู้นะคะ ก็มีท่านวิทยากรที่สำคัญมากๆนะคะ แขกรับเชิญที่น่ารักมากๆเลย ก็ขอบคุณมากๆที่มาให้ความรู้ได้รับความรู้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรงผมที่เหมาะกับเรานะคะ แล้วก็การดูแลสุขภาพเส้นผมนะคะ ไม่ว่าจะแบบการใช้อะไรบ้างที่จะทำให้สุขภาพผมเรามันดี เส้นผมเรามันดี พร้อมที่จะต่อสู้กับทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราได้วิธีการดูแลรักษาเส้นผมที่ถูกต้อง
ผู้หญิงคนเรานะคะ นอกจากจะมีใบหน้าที่สวยแล้ว สุขภาพผิวที่ดีแล้วนะคะ ยังที่สำคัญมากๆเลยคือการมีเส้นผมที่ดีค่ะ สุขภาพผมที่ดี เพราะว่ามันจะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพของคุณนะคะ ไม่ว่าจะทำทรงผมไหนเนี่ยมันถึงจะได้เข้ากับเรานะคะ การมีผมนุ่มสลวยสวย แล้วก็พร้อมมั่นใจกับทุกๆทรงเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆค่ะ
กล้าที่จะสนุกไปกับการทำทรงผมไม่ต้องกลัวว่าผมจะเสียนะคะ ยิ่งได้ผลิตภัณฑ์ของ Lolane นะคะ ที่ช่วยในการบำรุงเส้นผมนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ผมสวยคงทนอยู่นานนะคะทำให้เรามั่นใจแล้วก็มีความกล้าที่จะลองทำทรงใหม่ๆ กล้าที่ออกจาก comfort zone นะคะมุกอยากจะฝากทุกคนนะคะให้ feel the confidence within you นะคะ